เอาเราต่อไปเป็นการแข่งขันในสนามที่สองนะวันนี้วันที่สองของการแข่งขันแบ่งเป็นสองทีมเลยนะครับอาจารย์มะเหมียว
ใช่แล้วล่ะครับมะเหมียววันนี้เราจะแบ่งออกเป็นสองทีมด้วยกันเป็นสีชมพูแล้วก็สีเขียวนะครับมะเหมียว
เอาล่ะสีเขียวได้แก่พี่เอกกับมานีแล้วก็โบ
สีชมพูได้แก่พี่ฝนโจแล้วก็ปุ๊กปิ๊ก
แหมพวกเราชนะแน่นอนเลยนะ
ใช่แล้วปุ๊กปิ๊กวันนี้พวกเราจะต้องชนะอีกครั้งหนึ่งให้ได้เลย
แหมจะไม่ให้พี่เอกชนะมั่งเลยเหรอเดี๋ยวรอดูตอนแข่งเสร็จดีกว่าพี่ฝน
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยววันนี้มานีจะเป็นฝ่ายชนะมั่งดีกว่านะคะ
<laughs> เอาเราพร้อมแล้วใช่ไหมครับมาดูสนามกันก่อนดีกว่า นี่สนามวันนี้จะยาวนิดนึงนะจ๊ะคนดู เริ่มจากลอดอุโมงค์แล้วก็มาเจอทางลาดสีลุงนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับมาเหมียวแถมมีสิ่งกีดขวางมากมายอาทิเช่นนั่นเลยค้อนปอน
ค้อนปอนสามสี
สิ่งกีดขวางอันต่อไปนะครับมะเหมียวก็จะเป็นกับดัก
เราสามารถขับชนไปได้เลยนะครับแต่ต้องระวังนิดนึง
เส้นทางต่อไปจะเป็นเส้นทางสีสายลุงหลังจากเส้นทางสีสายลุงแล้วเราจะอนุญาตให้เปลี่ยนรถได้หนึ่งครั้งถ้ารถเสีย
ถ้ารถเสียนะครับถ้ารถไม่เสียก็สามารถขับต่อไปได้
เอาล่ะตอนนี้เรารู้เรื่องเกี่ยวกับสนามการแข่งขันแล้วจอร์จพร้อมหรือยังอะ
พร้อมแล้วนะครับพี่ฝน
พวกปิ๊กนายพร้อมหรือยังเนี่ย
ฉันพร้อมตั้งนานแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปขึ้นรถของเรากันดีกว่า
ฉันขับให้ก็ได้นะเอาเปล่า
ไม่ได้หรอกปุ๊กปิ๊กนายอยู่เฉยๆก่อนอ่ะจอร์จนั่งคาดเข็มขัดหรือยังเนี่ย
เรียบร้อยครับผมคาดข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังแล้วครับ
มานีขึ้นรถได้หรือเปล่าคะ
ได้จ้าเดี๋ยวเราขึ้นรถคันนี้ไปเลยนะมานี
ขอรถคันสีเขียววันนี้สวยจังเลยมานีขอนั่งเออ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 โบ
บู
ทำไมโบไปนั่งข้างหน้าน่ะ
เอาละเมื่อพร้อมแล้วนะครับผมจะให้สัญญาณออกตัวได้เลยนะสตาร์ทได้เลย
โหเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กฉันฉันอื้อฉันเหยียบคันเร่งสุดแล้วอือเส้นทางยาวไกลมากแถมมีลูกระนาดสิ่งกีดขวางอันเบลอเทอเลยนะเนี่ย
เหยียบไปเลยเหยียบ
เหยียบเหยียบลอดเหยียบลอดปืดโอ้
พี่ฝนครับข้างหน้าเป็นค้อนปอนนะครับเนี่ย
โห ต้องระวังให้ดีเดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังมาก่อนดีกว่าเดี๋ยวตั้งหลักก่อน
ฮะตั้งหลักทำอะไรครับเลี้ยวไปเลยสิครับ
เลี้ยวไปเลยแล้วก็ชนไงปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวคอยดูชั้นวัดระยะห่างหน่อยก็แล้วกันนะ
อ่าฉันว่าได้เวลาที่เราจะขับไปแล้วนะเหยียบให้เต็มที่เลย
เหยียบให้เต็มที่เลยใช่หรือเปล่าปุ๊กปิ๊กจอดคาดเข็มขัดให้ดีนะ
ฉันรัดไม่รู้จะรัดยังไงแล้วเนี่ย
เอาแล้วนะเริ่มเลยหมดนนนนนเหยียบอือ
โอ้ยเอ้ยดีๆดิ
เบาเบาเบาอืมคราวนี้ต้องไปให้ผ่านเฮ้ยเออโอ้โหโอ้โหโอ้โห
จะรอดไหมเนี่ย
โอ้โหกระเด็นไปไกลเลยอะ
เฮ้ยออกนอกสนามแล้วกลับเข้าไปเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวขอฉันวนกลับเข้าไปใหม่เฮ้ยในที่สุดก็ผ่านจนได้
ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนรถได้นะจะบอกให้
ฮะ เราสามารถเปลี่ยนรถได้งั้นเหรอ
ใช่แล้วเราสามารถเปลี่ยนรถแล้วไปขับอีกคันหนึ่งก็ได้
เออเป็นความคิดที่ดีดูท่าทางรถของฉันหม้อน้ำมันจะรั่วแล้วล่ะ
แง่อยู่แล้วโดนค้อนปอนทุบไปสามครั้ง
โอ้ทำไงดีอะถ้าเปลี่ยนรถเขาจะปรับพวกเราแพ้ไหมอะ
เขาบอกว่าไม่ผิดกติกานี่ครับ
ฮะถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราก็ไปกันใหม่เลยดีกว่าอืมอือรถคันนี้หนักมากเลยอะ
อันนี้รถครูใหญ่แน่นอนเลยอ่ะ
รถคุยใหญ่งั้นเหรอ
ใช่แล้วเขาอุตส่าห์เปลี่ยนสีมาให้
อือ เปลี่ยนสีเป็นสีชมพูด้วย
ฉันว่าหนักกว่าคันของเราอีกนะเนี่ย
อืมมันอืดมากเลยทำไมมันไม่ขึ้นน่ะ
ก็รถครูใหญ่อ่ะเขาใช้มาหลายสิบปีแล้วก็ไม่ซ่อม
อือหืออือหืออือโอ้โหแย่แล้วข้างหน้ามีสิ่งกีดขวางเป็นกับดัก
โอ้ระวังนะ
เออโอ้โหโอ้โหรอดมาได้ไง
โหตอนลงนี่ไปอย่างแรงเลย
รอดมาได้ยังไงกันเนี่ยเออ
เขามีลูกศรให้เราเลี้ยวไปทางเนี้ย
เลี้ยวไปทางนี้งั้นเหรอ
นั่นไงนั่นไงหูหูหู
เออโอ้โหเส้นทางยาวไกลมากเดี๋ยวให้ดูไกลๆก็แล้วกัน
แล้วข้างหน้าเราจะผ่านได้หรือเปล่าเนี่ย
ข้างหน้าเป็นอุโมงค์ธรรมดาเอง
ไม่ใช่สิข้างหน้าที่สูงๆอ่ะน่ะ
ข้างหน้าสูงๆไหนอ่ะ
นั่นไงอ๋อเขาให้เลี้ยวซ้าย
อ๋อเขาให้กั้นเอาไว้ใช่เปล่า
โอ้เกือบไป เอาล่ะครับข้างหน้าจะถึงแล้วสามารถเปลี่ยนรถได้ด้วยนะ
ฮะนี่พวกเราเปลี่ยนรถได้ด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับรีบไปเลยจะถึงแล้วเร็วเข้า
โอ้แสดงว่าเขาจะต้องรู้แน่นอนเลยว่ารถของเราอ่ะนะพัง
อ่าพี่ฝนขับดีๆฉันกลัว
ใจเย็นนะใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะต้องรอดอุโมงค์อันนี้ให้ดูท่าทางเราจะถึงเส้นชัยแล้วล่ะ
แต่ข้างหน้านะมันทะเลนะระวังนะ
ข้างหน้าเป็นทะเลเหรอ
เฮ้ย
เออหือโอ้เออโอ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเหมือนตกลงไปในอะไรบางอย่าง
นี่เราจมลงมาอะไรดังจุ๋มเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบนึงก็แล้วกัน
อ้าวลองอีกรอบหนึ่ง
ขอแบบชัดๆเลยนะ
โอ้พี่ฝน
นายดูให้ดีนะปุ๊กปิ๊กข้างหน้านั่นคืออะไร
เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
ข้างหน้านะมันเป็นทางขึ้นยาวๆเป็นแท่งแก้วด้วยดูดิ
เป็นแท่งแก้วงั้นเหรอ อ๋อฉันรู้แล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
<laughs>
นี่มันโถส้วมนี่นะเออฮือ
ฮะเออใช่จริงด้วยตกลงไปในโถส้วมซะแล้ว
ฉันว่าแล้วมันกลิ่นทะแม่งทะแม่ง โอ้ยินดีด้วยนะครับตอนนี้ทีมของพี่ฝนเข้ามาแล้วทำเวลาไปทั้งสิ้นห้านาที
เป็นเวลาที่ดีมากเลยนะครับป้าเหมียวทีมต่อไปจะเป็นทีมของพี่เอกจะทำเวลาได้ดีกว่าพี่ฝนหรือเปล่าไปรับชมกันได้เลยครับ
พร้อมแล้วนะมานี่
พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วนะคะแต่แบบว่าทำไมจะต้องให้มานีมานั่งข้างหลังด้วยเนี่ย
เออโบอ่ะเขาชอบนั่งข้างหน้าเราเอาหน้าโผล่กระจกเออ
เออเอออ๋อระวังให้ดีนะคะดูเส้นทางตรงนี้จะยาวไกลแล้วก็มีสิ่งกีดขวางด้วย
ไม่ต้องกลัวหรอกมานีของพี่เอกขับมาจนชำนาญแล้วนี
อืมอื่ มอืมเออแย่แล้วแย่แล้วระวังค้อน
เฮ้ย เดี๋ยวข้างหน้ามีค้อนอ่ะเราต้องไปในทีเดียวนั่งดีๆนะมานีนะ
ได้เลยค่ะมานีจะเกาะไว้แน่นๆเลยนะคะ
โบช่วยดูทางซ้ายให้หน่อย
โบ
บูบูบูบ
อืออือู ไปได้ไปได้
เฮ้ย โอ้โห
อะโหโอ้
โอ้โหโอ้โอ้มานี่เป็นไรเปล่า
อะ โอ้โอ้โอ้ยมานี่เกาะเอาไว้แน่นเลยนะคะ
โอ้ เกาะเอาไว้แน่นเลยนะมานีเอ๋ เอ๋เอ๋เอ๋
ทำไมเหรอคะพี่เอก
เออรถเราตะแคงแล้วอ่ะ
รถจะแข่งแล้วทำไมเหรอคะ
เราขับต่อไม่ได้อ่ะ
ขับต่อไม่ได้เหรอคะ
ทำไงดีลงมาก่อนดีกว่าน้องมานีแล้วเข้า
ทำไมอะมานี่อยากให้ขับคันนี้ไปอีกอ่ะ
พี่ก็อยากขับคันนี้แต่มันทำอะไรไม่ได้แล้วลงมาก่อนเร็ว
โอ้แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะพี่เอก
อืม I'm sorry เดี๋ยวก่อนนะอ๋อ ลืมไปเขาบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนรถได้ถ้าเกิดรถเราไปไม่ได้แล้ว
ฮะจริงเหรอคะ
นี่ไงรถสำรอง
ว่าสุดยอดไปเลยมานีชอบรถคันนี้ใหญ่ดีมานีได้นั่งหน้าด้วยล่ะโบ
บืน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 อือ
อืมอืม ฮือโอ้ทำไมไม่ขึ้นเนี่ย
โอ้รถมันใหญ่เกินไปก็เลยหนักตรงเนี้ย
อืมอืมเดี๋ยวมานีช่วยขับค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนโบ้นายตัวหนักมากเลยนะ
อืมโอ้โหเส้นทางข้างหน้าแย่แล้วกับดัก
เฮ้ย โอ้โหโอ้โห
โอ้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 ยโอ้โอ้ยหมุนหลายตลบเลยมานีมึนไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหโอ้โห อ้าวรถเรากลับมาตั้งได้เหมือนเดิม
อ๋อดีจังเลยงั้นเราก็ไปกันต่อนะคะ
ต้องไปทางนี้เลยมานี
มัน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 
บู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 
บอกก่อนแน่นๆนะ
บู
โอ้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 ย
เออ
หล่นลงมาอีกแล้วอ่ะ
แย่แล้วรถของเราหล่นไปใหม่ไปใหม่
อืมอืมเออโอ้โหเส้นทางยาวไกลมากนั่นเราจะต้องลอดอุโมงค์ได้แล้วค่ะ
แย่แล้วอุโมงค์มันแคบเกินไป
ข้างหน้าเขาบอกให้เราเลี้ยวซ้ายนะคะพี่เอก
จริงหรือเปล่าเอ้ย
นี่ไงเลี้ยวซ้าย
จริงด้วยเอ้ยเลี้ยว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 โอ
โอ้โอ้
้
โอ้โอ้เกือบไป
เกือบไปนั่นลุงไม่รู้ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
งั้นเอาอย่างนี้เราขับไปเลยได้ไหมคะ
งั้นเดี๋ยวเราเลี้ยวเลยแล้วกันนะฮืบ
ฮืบโอ้โอ้ยทำไมเลี้ยวไม่ไปแล้วอะคะ
เออพี่รู้สึกว่ารถมันเลี้ยวลำบากมากเลยอ่ะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีหรอ
เออคุณลุงครับผมขอเปลี่ยนคันได้บ่ครับ
งั้นพวกเราขอเปลี่ยนคันนะคะคุณลุงไม่รู้
เออ เอาอย่างนั้นเหรอเอาเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะมันเป็นสิทธิ์ของพวกเราอยู่แล้ว
อ๋อนั่งได้แล้ว
เฮ้ยคันนี้ไปเร็วกว่าเดิมนะเนี่ย
โอ้ข้างหน้าจะถึงเส้นชัยแล้วล่ะค่ะพี่เอก
ใกล้จะถึงแล้วมานีโบเราต้องชนะแน่นอนวันนี้ อื
อื
ม
มอย่าไปเลยค่ะทำไมรถมันหนืดหนืด
เออทำไมตรงนี้หนืดๆจังเลยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ฮืด ฮะ
ถึงแล้ววู
อ๋อแย่แล้ว
้เอ๋
ฮะตกถอส้วม
เอ้ยเราตกโถส้วมโอ้โหกระเด็นมาข้างหลังโถส้วมเลย
โอ้โห <laughs> ทำไงดีล่ะคะ
เฮ้ยแต่รถเราพลิกกลับมาได้เหมือนเดิมแล้วนะมานีนะ
โอ้ถึงเส้นชัยสักทีหนึ่งแต่คราวนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะกันนะ
เอาละเอาแย่แล้วแฮะเวลาออกมาเท่ากันได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
เอาเวลาเท่ากันเหรอคะ
แต่ว่าคนที่เปลี่ยนรถน้อยที่สุดคือกลุ่มของพี่ฝน
ฮะใช่เหรอจอร์จ
อ่าเราเปลี่ยนไปสองคันไงพี่เอกเปลี่ยนสามอะครับ
จริงเหรอจอร์จ
เฮ้ยช่วยไม่ได้อะนะ
ฮะนี่เราเป็นฝ่ายชนะเหรอจอร์จ
เวลาเท่ากันไงแต่ว่าพี่ฝนเปลี่ยนรถแค่สองครั้งพี่เอกเปลี่ยนสามไง
ฮะฉันไม่ได้นับเลยปุ๊กปิ๊กเราเปลี่ยนรถแค่สองคันจริงเหรอ
ใช่แล้วเราไม่ได้เปลี่ยนตรงทางโค้งนี่เราเปลี่ยนแค่ตรงนี้กับตรงทางเข้าเนี่ย
อ๋อดีใจด้วยนะคะพี่เอกพี่ฝนบ้าแล้วก็ปุ๊กปิ๊ก
อืมอ่ะก็ต้องยอมเขาจริงๆแล้วนะข่าวนี้
โอ้สุดยอดไปเลยนี่เราชนะอีกแล้วเหรอ
บูบูบู
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่าอาจารย์มะเหมียวเขากำลังจะพูดอะไรนะเนี่ย
ฮะมีอะไรหรือเปล่าครับอาจารย์มะเหมียว
คือว่าวันนี้เป็นการแข่งขันวันที่สองฉันอยากจะให้มีอะไรเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หน่อยอะนะ
อะไรเป็นเซอร์ไพรส์ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันวางก่อนวางของตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
อ๋อขนาดส้วมนี่ก็เซอร์ไพรส์พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันวางตรงนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวจัดเตรียมมาสามอันด้วยกัน
สามอันเลยเหรอครับ
ใช่แล้วใช่แล้วรับรองว่าพวกนายจะต้องชอบแน่นอนเลยละมะเหมียว
คืออะไรอะครับอาจารย์มะเหมียว
นี่ไงละมะเหมียว
โอ้จุดพลุฉลองด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วฉลองในฐานะที่พวกเธอเนี่ยขับรถตกโถส้วมกันได้แม่นมากเลยมะเหมียว
อะไรของอาจารย์ครับเนี่ย
<laughs> โอ้โหจริงๆแล้วพวกเราก็ขับรถตกโถส้วมจริงๆอะนะ
เฮ้ย <chuckles>